เคสที่ AMH ต่ำเนี่ยชอบถามว่าตั้งครรภ์เองหรือควรทำ IVF หรือว่า ICSI ดีนะคะ ก็ AMH ต่ำอะค่ะจริงๆแล้วเป็นตัวบอกว่าฮอร์โมนรังไข่เสื่อมคือต่ำในที่นี้คือต่ำกว่า หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะคราวนี้ จริงๆมันไม่ได้ดูแค่ตัวค่าฮอร์โมน AMH ค่ะอาจจะต้องดูที่คุณภาพไข่ด้วยคือถ้ากรณีที่ AMH ต่ำเนี่ยและอยากจะตั้งครรภ์เองเนี่ย ดูที่คุณภาพไข่ดูที่อายุถ้าสมมุติว่าอายุ สี่สิบ กว่าปีขึ้นไปนะคะโอกาสที่จะท้องเองได้เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอายุต่ำกว่านั้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือแล้วแต่ว่าเออถ้าเราหวังว่าเราอยากจะลองที่เปอร์เซ็นต์เท่านี้เราก็ลองตั้งครรภ์เองแต่หมอแนะนำว่าถ้าลองเองแล้วแล้วไม่ตั้งครรภ์นะคะคือกลุ่มนี้น่าจะต้องรีบมาพบแพทย์ค่ะเพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้น AMH ก็จะยิ่งต่ำลงไปอีกเรื่อยๆนะคะ